สวัสดีครับนัทครับ
สวัสดีค่ะ กิ๊กนะคะ
พบกับพวกเรานะครับในช่อง Master Doughnut
กับรายการวายชอนสำหรับวันนี้นะคะ
Y Chon
เรามาทำอะไรกันเอ่ย
เราจะมาดู Official Pilot Behind the Scene เรื่องกี่หมื่นฟ้า
Yes กี่หมื่นฟ้า yes
หรือว่าเรื่อง Your Sky Series นะ ครับโดยมีนักแสดงนำก็คือน้องโทมัสกับน้องก้องเนาะกับค่ายดูมันดีก็คือเราดูOfficial
yes sir ใช่แล้ว ค่ะ
Pilot ไปละ12 นาทีตรงนั้น แต่ว่าวันนี้เราจะมาดู
วันนี้มาดู behind the scene ค่ะ
เบื้องหลังว่าก่อนจะมาเป็น
ซีรีส์
ซีรีส์เรื่องนี้เขาถ่าย pilot ไปแล้วเนี่ย
เออ
ตอนที่กำลังถ่าย pilot มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างนั้นบ้าง มาดูซิ
อาจจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้เราได้ดูด้วยนะคะ
ได้ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
โอเค let's go อุ้ยคิดถึงบรรยากาศแบบนี้เนาะ
ไม่แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงรับน้องใช่มหาลัยกำลังเปิดเฮ้ยซีรีส์
ใช่เปิดเทอม
on อ๋อจะบอกว่า on ที่ถูกจังหวะก็ไม่ใช่ยังไม่มาใช่ไหม
เออ มันเป็นแค่ออกมาเป็น trailer เฉยๆเนาะ
น้ำสีที่มีทุกกอง
อืม
สีฟ้าสีเขียวสีแดงสีเหลือง
<laughs>
จะได้ไม่สื่อถึงน้ำอะไร
กินหมูกระทะได้หล่อจังวะ
กี่หมื่นฟ้า behind the scenes
ดิจิทัลมีเดีย
คณะดิจิตอลน้องก้อง
ตื่นเต้นอยู่ไม่มีการมารับน้องแต่ว่าแล้วผมดีนะชอบนะจังหวะแบบเช็คหล่อก่อนแล้วแบบเราก็ตั้งชื่อเลยตอน
เอาปอหล่อมาก
เอ้ยแต่ว่าขอเปลี่ยน dialogue หน่อยนะ
ปักโพลูกทั้งสองได้ไหมแบบไม่
แน่นะคะ
ปักดูปอด
โลกแน่นะคะ
ี ดูปอดี
อุ้ยทำไมยิ้มน่ารักจังเลยลูก
หลุดโฟกัสแล้วลูกกล้องขอโทษ
ซีนที่เราจะไปเดี๋ยวขอแอบดูหน้าตัวเองหน่อย
แต่เหมือนเห็นน้องถอดเหล็กแล้วอะ
ว่าจะทำไมพอใส่เหล็กแล้วมันดูน่ารัก
เหมือนเห็นรู ปปัจจุบันเหมือนน้องถอดเหล็กแล้วหรือเปล่า
ถ่ายนานแล้วหรือเปล่า คิดถึงบรรยากาศเฟรชชี่ไหม
ไม่ค่อยคิดถึงเพราะว่า เกิด
กี่ปีแล้ว
ในยุคโซตัส
อ๋อเออใช่
ก็
ยุคเรามันไม่ใช่แบบนี้เนาะ
มันไม่ได้สนุกเลยอ่ะมันน่ากลัวยังโซตัสนั้นอยู่ไหม
เออ ก็มีแต่มันไม่ได้แบบมากขนาดนั้นไง
แต่นี่คือโซตัสเลยอ่ะแบบ
อืม
ไม่กล้าบอกรหัสนิสิตเลยอ่ะ
<laughs>
อุ้ยน่ารักอ่ะ
คิวเมื่อกี้คิวแรกที่พวกเราถ่ายกันจะเป็นที่เรากำลังรับน้อง
อุ๊ยน้องแก้มย้อย
ครับผมเป็นพันลีครับ ครับโทมัสเป็นมือฟ้าครับ
ก้องรับบทเป็นที่รักครับ
ค่ะอินรับบทเป็นจอยนะคะ
ที่รัก
แพทเป็นพาร์ทครับ
ครับเรื่องแรกครับ
น้องอะไรนะ
ไม่ได้ยินอ่ะ
ค่ะเรื่องแรกเหมือนกันค่ะ
มาก้องแบบประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกัน
รู้สึกไงบ้างได้เล่นเป็นเรื่องแรก
รู้สึกตื่นเต้น เฮ้ย ผมไม่ได้สอนด้วย น้องกล้องอะครับน้องกล้อง
คือกล้องอ่ะเคยไปโผล่มาแล้วในดื้อเฮียประมาณหนึ่งครับครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นเป็นนักแสดงนำ
น้องน่ารักน่ะยิ้มน่ารักอ่ะ
ครับก็ฝากติดตาม
ผมก็เหมือนกันครับเป็นเรื่องแรกที่เป็นนักแสดงนำครับก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
สมัยฉันรุ่นพี่ไม่เห็นจะมัดผมให้น่ารักแบบนี้เลย
เราขอแค่จังหวะเริ่มซีนกับตอนที่นักแสดงพูดจบแล้วจบซีนเนาะ
อย่าบอกว่าคิดถึงเรื่องตัวเองอยู่นะ
<laughs> ไม่ได้มัดให้น่ารักด้วยนะทรงอะไรก็ไม่รู้นะ
สีที่ทาก็ไม่ได้น่ารักแบบเนี้ย
เออ โอ้โอ้ยกำลังจะชมว่าโทมัสหล่อมาก
หล่อลื่น
โอ้ยตายละ
เขินตัวเองอะ
เอา
โอ้ย เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกี้เลยผมรู้สึกว่าก็มีการปรับตัวครับมันมีการปรับตัวอยู่แล้วในแบบทุกๆงานอย่าง
กรุงเทพดุจเทพสร้าง
นี่ไง
เงี้ยครับเรียนรู้เลยครับ
โทมัสดุจเทพ
อืม
ว่าลีลาบอลนี่
สร้าง
อืม
จะเป็นยังไง
อืม
นี่ครับสัมภาษณ์เรา
หยอกมัมเมียอ๋อมัมมี่เหรอ
มาหมี ไม่ได้ดิ ใจเรามันไม่แบบซื่อตรงอะเนาะ
เออพี่หมื่นฟ้า
อืม
แน่พี่ออปชั่นของเรา
มันดู อาจารย์อะไรอ่ะ
ถ่ายที่ไหนอะ
ครับก็เมื่อกี้มีอุปสรรคนิดหน่อยก็คือประโยคแรกพวกเราพูดกันลิ้นพันครับ
มออะไร ลองเดา
ลิ้นพลานครับ
มันก็เลย
ไม่รู้อ่ะ
ลิ้นพลาน
แต่ฉากมันดูคุ้นๆอะ
ได้ถ่ายหลายรอบหน่อยครับเพราะว่า
คุ้นทุกสิ่งเลยอะ
อาจจะหลายเรื่องเราก็ได้
เออมันดูมันคุ้น
อ๋อก็จริงๆแล้วแบบรู้สึก
ก็ความพี่ออปชั่น
เออ
ว่าเราทำกันบ้านมาแล้วเราก็เลยจำบทได้ก็รู้สึกว่าแบบเก่งครับแต่พอได้เล่นบ่อยๆเราก็รู้สึกแบบชินแล้วก็แบบ
อาจจะทำหลายเรื่องแล้วก็ได้
relax มากขึ้นครับต้องขอบคุณพี่ต้นน้ำด้วยครับที่
เอาเหรอต้นน้ำมาช่วยเหรอ
คอยมา brief แล้วก็แบบคอยให้ feedback ว่าแบบเราต้องทำยังไงบ้างทำให้แบบการหายใจเราดีขึ้นแบบลื่นขึ้นนะครับขอบคุณมากๆครับ
ต้นน้ำก็เก่งนะคนเนี้ย
วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้ถ่ายแบบจริงๆก็ยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่าบทที่ผ่านมาตอนแรกก็แบบไม่ได้
ใช่ ไม่ได้มีบทพูด
มีบทพูดเยอะแต่ว่าซีนเนี่ยมันต้องพูดก็เลยยังไม่เข้าปากเท่าไหร่แบบลิ้นพันใช่เป็นเรื่องแรกด้วย
ใช่ ใช่ มันก็แอบตื่นเต้นตื่นเต้นแต่เอาจริงแบบพอหลังจากนี้ไป
ชะเง้อหาอะไรคะเมื่อกี้
เขาเป่า
มันจะชิน
คุณชะเง้ออะไรคะ
พัดลม
ไหนดูด้วยสิ มีอะไรเอ่ย
ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ
โอ
ค้รับผม
ย
อือหือ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผมด้วยครับ
อีกสักเม็ด
ได้ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้อง
ได้ครับ
โอเคครับ ไม่น้องใส่เสื้อกล้ามข้างในด้วยลูก
ขอโทษนะครับ
พี่ฟ้า เอาทำไมรู้ว่าจะพูดคำนี้ <laughs> อุ้ยอย่าลืมสระผมด้วยนะอย่าลืมสระผมนะ
ครับ
โอเคอุ้ย
กี่หมื่นฟ้า
โอ้ลูกน่ารักเกิน
อืม อุ้ยฉันต้องมองตรงไหนก่อนวะเนี่ย
มออะไรอ่ะ
เมื่อกี้เราเพิ่งถ่ายซีนดาดฟ้าไปใช่ไหมครับ
โอ้เป็นซีนที่ เอาจริงๆเป็นซีนที่สำคัญมากเลยครับสำหรับ pilot เรื่องนี้ก็มีอุปสรรคหลายๆอย่างเลยครับอย่างเช่นแบบเรื่องของเวลา
เพราะว่าเดี๋ยวแสงหมดไงเพราะเราถ่ายได้แค่แบบเราถ่ายแป๊บเดียว
ใช่
เพราะเราถ่ายซีนอื่นนานมาก
เจ้าสีแบบนี้ไง
ถ่ายไม่ผ่านสักทีก็เลยต้องมาถ่ายซีนนี้แป๊บเดียว
ใช่แล้วพระอาทิตย์ก็อยู่ข้างหน้าเรานะครับกดดันสุด
แต่นอกจากพระอาทิตย์คือลมอีกอย่างหนึ่ง
ๆจริง
เราต้องจับผมประมาณ221ครั้งอะ
แต่ว่าผมเราก็สู้อยู่นะเพราะผมเราแข็ง
อืม
ก็กดดันครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นซีนอารมณ์แรกของเราเลยก็เป็นแบบซีนแรกๆที่แบบที่เราต้องแบบเข้าโหมดจริงจังขนาด
มุกอะไร
ใช่ครับ เป็นซีนที่แบบใช้อารมณ์เยอะมากแล้วก็เขินไหม
เอวอะ
อ๋อเขินอยู่
มองแต่ละสิ่ง
พี่ก็เขินเหมือนกันเขินทุกปีเลย
เอวเล็กมากอ่ะ
ถ้าสมมติใครอยากรู้ว่าเราเขินอะไรกันก็ต้องมาติดตามใน
ใช่
pilot
อืมใช่ครับ
ของ
ครับ
กี่หมื่นฟ้าครับ
ครับผม
ครับผม
ดูแล้วลูก
spoil นิดนึงครับ
อ้า
โอ้ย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 
เอานี่แล้ว
โอ้ยบ้าน่ะ
ครับบ๊ายบายครับ
โทมัสแรงมาก เอาเงินมาสู่ขอลูกฉันเดี๋ยวนี้ หยุด
ไม่ต้องเอาเงินก็ได้ค่ะยกให้เลยค่ะ
อุ้ย
ว้าย
อุ้ย ล็อกเกอร์ในตำนาน
ครับเมื่อกี้เราก็เพิ่งเล่น
ซีนน่ารักน่ารักไปนะครับ
อืม ทำไมกระดุมน้อง
ซีนน่ารักที่ไหนครับ
ไม่
ที่
มัน
เป็นไรลูกใส่เสื้อกล้ามอยู
ล็อกเกอร์ครับ ครั้งแรกขอ่งพวกเราเลยครับเอาจริงเอาส่วนตัวผมนะ
ซีนน่ารักน่ารัก
ส่วนตัวผมมาตอนนี้ยังไม่หายเขินเลยแต่คนที่เขินกว่าต้องดูน้อง เขินไหม
ไม่เขิน
เขินไหม
ไม่เขิน
เขินไหม
ไม่เขินไม่เขิน
เขินไหม เขินไหมเขินไหม
เอ้ย
ไม่จริงน้องเขาปากแข็งมากตอนที่ผมอะจะเอาหน้าน้องกลับมาน้องคือฝืนสุดๆเลยน้องว่าอย่างนี้ไม่ยอมกลับไปน้องขัดขืนมากน้องขัดขืนสุดๆไม่ยอมเลยน้องอย่างนี้
ยังไม่ถึงเวลาครับ
อืมมันตัวนิดนึง
อืม
เจอผมแน่
จักรจี
ถ้ามันน้องเขินจริงนะน่ะ
ถ้าสอบในสามต้องเรียนทะเล
เขินอ่ะ อ๋อฉากบนเตียงไง
สวัสดีวันอังคารนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 2 ของการถ่าย Pilot
อืมวันอังคารจริงวันนี้
เออ
คือซีนแรกมันจะเป็น feel แบบอารมณ์ว่า
กลับมาที่บรรยากาศ
หมื่นฟ้าแบบไปดูรูปน้องที่รักแล้วทีเนี้ยแบบเขาตกหลุมรักก็แบบเก็บทรงไม่อยู่แล้วเพราะตอนนั้นเราอยู่คนเดียวมันไม่มีใครที่แบบต้องจะเก็บทรงแล้วหมื่นฟ้าก็เลยแบบไม่เก็บทรงก็เลยเขินเลย
เออ
ในเรื่องหลงรักแล้วตัวจริงหลงรัก
ตัวจริงเหรอครับ
โห
ไอ้ถามมานี่เขินนะ
ดูเขี้ยวดิ
ช็อตนี้คือแบบ
โอ้โห
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ถามความรู้สึกก่อนเข้าซีน
เออ
จริงเหรอ จริงหรอเขินครับ <laughs> ก็ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นครั้งแรก ต้องไปรู้เอาเองครับว่าคืออะไร
เป็นครั้งแรกอ่ะของฉากนี้
อืมคิดมากนะเราอ่ะ
เราไปทำซีนสองแล้วครับ
อืม
เหมาะสม
ไอ้บ้าเอ้ย ฉันลุ้นทำไมวะ
ครับผมเป็นยังไงบ้างพี่โท
ทำไมเราลุ้นเหมือนเราไม่เคยดู
ก็เมื่อกี้เพิ่งถ่ายซีนน่ารักไปนะ
น่ารักแบบกุ้งกิ้งเลย
ถ้าลุ้นการแสดงน้อง
ใช่ครับกุ้งกิ้งมาก
ก็รู้สึกว่าคล้ายๆกับเมื่อวานแต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้แบบมีความเกรงน้อยลง
โอ้
แล้ววันนี้ก็มีความน่ารักมากขึ้นครับ
อันนี้ถือว่าเป็นจุ๊บแรก
เอ้ยนี่บอกได้เลยเหรอใช่ครับเป็น ครับ
อื
อืม
ตอนแรกเขินแต่พอแบบทำไปบ่อยๆแล้วมันก็รู้สึกสบายขึ้น
ม
คือตอนแรกอะก็คิดว่าจะกดดันนะครับแต่ว่าตอนจริงๆรู้สึกว่าแบบไม่ได้แบบไปสนใจว่าแบบมีใครดูอยู่หรือเปล่า
อืมใช่
ก็เหมือนแบบเราก็เล่นตาม feel ไปเรื่อยๆพี่โทนี่คือโปรมาก
แต่ว่าต้องชมน้องก้องเพราะว่าน้องก้องเล่นเขินเก่งมากไม่จริงๆแล้วเขินจริง
เขินจริงจ้า
นิดนึง
ก็ฝากซีนน่ารักน่ารักของพวกผมด้วยนะครับฝากดูซีนต่อๆไปด้วยนะครับ ว่ามันจะมีซีนน่ารักอีกไหม
อืมต้นน้ำไม่ปล่อยเลย
ชอบตอนใส่เสื้อตัวนี้มากเลยอะ เนี่ย
คือมาก
หล่อมากอะชุดเนี้ย
ยังไม่เมาเลยนะเนี่ย
<laughs>
รักไม่น่ารักหรอ
อืม
โอ้ยซีนนี้ไม่หนักครับซีนนี้สบายมากเพราะว่าเราเวิร์กช็อปกันมาแล้ว
อืม
จริงซีนนี้แบบตั้งใจเวิร์กช็อปมาเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเป็นหนึ่งซีนที่ยากเราก็เลยแบบเลือกซีนนี้ไปเวิร์กช็อปก่อน
เอาจริง
เราต้องรีบถ่ายแล้วเพราะว่า
เราต้องรีบถ่ายแล้วโอเคครับเข้ามานะครับ
เข้าไปถ่ายต่อแล้วครับ
อืม
พี่มิว
จัดฉากได้เหมือนแบบ ซีรีส์จีนนะ
อืม
อันนี้เขินใคร
อะไรครับคุณ
ทำไมมัน
คุณเรียกผมเขิน
อะไร
หล่อทุกลุคได้หมดเลยอะ
ยิ่งลุคนี้ยิ่งหล่อดูดิ
อันนี้ลุคแบดบอยก็แบบได้มาก
เออ ดูโตมากเลยอ่ะ
อย่านะอย่านะอย่า
ลุ
อย่า
ลืมไปดูด้วยนะ
คเฮีย
อย่านะโอ้
ครับเข้าใจไหม
เนี่ย
โอ้อันนี้ก็หล่อ
ไหมลุคคุณชายก็ได้
จริงมันก็คงจะจอยอยู่หรอกถ้าไม่ต้องมาว่าสัญญากับพี่โอมัน
ซีนนี้เหรอครับต้องถามน้องปอครับผมเข้ามาแบบเดียวเอง
โหผมว่าซีนนี้ก็ค่อนข้างยากอยู่นะเพราะว่ามันเป็นซีนที่โกรธแล้วก็ต้องโฟกัสกับตัวละครหลายตัว
แต่แบบความยากของปอคือมันปวดท้องเนาะแบบเพิ่งกลับมาจากห้องน้ำอย่างเงี้ยแล้วต้องเจอเรื่องนี้อีกโหยิ่งปวดท้องเข้าไปใหญ่เลย ถ้าเป็นพี่นะพี่เข้าห้องน้ำไปแล้วสำหรับผมนะครับก็แบบซีนแบบยังไงต้องถนอม น้องรักแล้วก็แบบก็ต้องร้ายกับ พี่โอนะครับก็แบบซึ่งมันก็แบบเปลี่ยน dynamic ไปแอบ challenging หน่อยแต่ว่าผมก็สามารถทำได้
เออ
โอเคครับเจอซีน่าครับ
ครับเจอนะ
ปอล่ออ่ะเอา
เนี่ยไม่รู้จะพูดคำว่าหล่อมายังไงเนี่ยมองแล้วก็แบบ
ชอบมากฉาก มุกเสี่ยวเนี่ย
อิ่มอกอิ่มใจเพราะว่าเขารักกันไงใช่ป่ะ
อืมฉากเมื่อกี้เป็นฉากที่ดีครับเป็นฉากที่ดีฉากหนึ่ง
ใช่เพราะว่าอิ่มมาก
ใช่
กินหมูกระทะ
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าน้ำพุ่งผมต้องสำลักหรือว่าพุ่งแต่เขาทำให้ดูก็คือแบบ
ก็เขินก็จิ้นอะไรกันไป
บ้านหลังนี้หลายหลายเรื่อง
ใช่
เพราะว่า
อยู่นะ
หลายเรื่องละ
เขาแบบจีบกันไง
อ่า
ผมว่ายากที่สุดเหรอครับ
เขาจีบกัน
ผมว่ายากที่สุดเหรอ
เหมือนบ้านอาโกด้วยอะ
ทำไมครับ
การกั้นขำอะไรยากมาก
ใช่เนี่ยกำลังจะพูดว่าเหมือนฉากที่
ใช่เพราะว่ามุกมันค่อนข้างที่จะแบบ
ตาเฒ่าไปนั่งกินหมูกระทะกับเขาอะ
คือยังไม่พูดก็ฮาแล้วก็ฝากพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
จอยค่ะ
แล้วก็พลีครับ
ค่ะแล้วก็ฝากพี่หมื่นฟ้ากับที่รักด้วยนะคะก็ไปรอดูกันได้
เหมือนในแฟนผมด้วย
เออ
ที่กัปตันมาง้อแฟนอะที่
ครับรอดูฮะ บ๊ายบาย
อ่ะฮะ
เต้น เพลงนั้นอะ
เดี๋ยวก็อยากว่าฉากมันสวยอะเนาะ
ก็จะเป็นซีน comedy ครับซึ่งก็เล่นยากกว่าธรรมดาแบบสำหรับตัวผมนะเพราะว่าผมไม่ใช่สาย
อืมแต่บ้านหลังนี้สวย
comedy ไงแล้วแบบมี experience เกี่ยวกับ comedy น้อยก็ใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรอยู่ครับ แต่ว่าก็มั่นใจว่าออกมาดีแน่นอนเพราะว่ามีแบบหลาย cut หลาย take แล้วก็ใส่ความละเอียดเข้าไปครับก็รอติดตามนะครับซีน
หิวอยากกินหมูกระทะ
Experience
นี้พี่ก้องเหรอครับ
experience
พี่ก้องไปเปลี่ยนชุดครับเตรียมซีนต่อไปครับครับอย่า
เหมือนอ่านมาวันนี้เลย
มีไหม
ลืมติดตามด้วยนะพี่เขาเริ่มแล้วนะ
มีในศัพท์แต่ไม่ออกไง
ไม่งั้นจะเล่นมุกเสียวไซ ไปเราไปดูกันต่อนะครับ ก้องพี่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
เฮ้ย
เล่นกับแมวไง
บ๊ายบาย
เออ
จกพุง
ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับ
ไปครับ
เขียนเท่านั้นนั้น ดีวะดี ตื่นเต้นครับได้เจอคือเมื่อวานก็เห็นแล้วแต่เห็นเป็นรูปที่เขาแปะไว้พี่สาวที่สนิทมากๆ
ก็ดูสนุกดีตอนอ่านก็คือรู้สึกว่าน่ารักมากเป็นเรื่องที่แบบว่าเราอ่านเราก็ยังกรี๊ดเลยทั้งที่มันเป็นตัวหนังสือแล้ววันนี้ก็ได้เห็นน้องเล่นไปแป๊บหนึ่งค่ะข้างหน้าแล้วก็เป็นซีนที่แบบซีนหอมหัว
เฮ้ย
<laughs> ไปแอบดูซีนนั้นมาก็แบบเอ้ยน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้ได้เข้าซีนด้วยกันแล้วก็ ดีใจค่ะน่ารัก
ครับยังไงก็ฝากทุกคนติดตามซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามพี่ต้นดิวด้วย
ใช่
มาเป็นพี่สาวของก้องเองในเรื่องนี้นะครับ
ชื่อน่ารักมากนะคะที่รักกับบีมไว้เจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
อืม
มันเป็นงุ้ยงุ้ยจังเลยอ่ะ
อืม
ทั้งสองในสองต้องเอสเล ขอบคุณนะครับพี่ทุกคน ครับก็วันนี้ก็เลิกกองแล้วครับกับ Pilot กี่หมื่นฟ้านี่ก็เป็นการปิดกองนี้แล้วสำหรับ Pilot นะครับก็อยากขอขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นทีมไฟทีม art ทีม prop ทีมกล้องทีมอะไรทุกอย่างเลยแล้วก็ขอขอบคุณผู้กำกับพี่ออฟแล้วก็ acting coach พี่ต้นน้ำแล้วก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ก็พวกเราทำเต็มที่มากๆเลยขอบคุณนะครับ
น้องเสียงแหบแล้วอ่ะ น่าจะถ่ายหลายซีนแล้วอ่ะบ๊ายบายลูก
กี่หมื่นฟ้า
อืม
อ่า MandeeWork ได้เห็นอะไร Behind ก็คือได้เห็นความพยายาม
ใช่
เนาะ
ความตั้งใจ
ไม่ใช่แค่ของน้องสองคน
เออของทีมงานใดๆอืม
หรือว่านักแสดงใดๆอ่ะมันเป็นของนักแสดงทั้งหมดคือภาพที่เห็นน่ะมันไม่ได้เห็นว่าน้องกำลังทำอะไรอยู่แต่มันกำลังถ่ายมุมกว้างอ่ะสังเกตไหม
อืมอืม
ช่างไฟ เขาเรียกอะไรสเลดใช่ไหมตากล้องเอ่ยแม้กระทั่งต้นน้ำอ่ะที่เป็น acting coach ให้เห็นพี่ออปชั่นก็ดูแลน้องๆกำกับใดๆ
อืม อือหือ เออคือ behind แบบ behind จริงๆอ่ะเออ
แล้วเห็นความพยายาม
เบื้องหลังทั้งหมดเลย
<coughs> ก็รอ
อือหือ
ดูฝีมือน้องๆเนาะว่าการจะ เล่นเรื่องแรก
เออมันจะเป็นยังไงเนาะกดดันนะเอาจริงๆอ่ะเรื่องแรก
พี่หมื่นฟ้ากับน้องที่รัก
เออ อือหือ
โอเคเราเปลี่ยนชื่อเป็นที่รัก จะได้
เลยเหรอ
โดนเรียกจากพี่ฟ้า
เลยเหรอ
ซะแล้ว
โอเค อืม
จะเป็นหมื่นหลีดี จะได้เป็นน้องพี่หมื่นฟ้า
<laughs> ไม่ได
แสดงแทน้ป๋อเลย
เออ
โอเคเดี๋ยวรอดู
อ่ะฮะ
แล้วกันนะเนาะเดี๋ยวได้วันเมื่อไหร่เราก็ปักวันนั้นแหละเดี๋ยวเรามาดูซีรีส์ฉบับเต็มก็รอดูเพราะนั้นก็ยังไงก็ฝากทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกัน
yes ใช่ค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับจะได้ไม่พลาดรายการอะไรที่มันจะเด้งป้องแป้งป้องแป้งให้ทุกคนได้กดดูกันเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับลาไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ
ถูกต้อง ค่ะ นี่ค่ะ